ອັນນີ້ຢູ່ປະເທດຂ້ອຍ ເອົາກະແຈຄືນມາ ຍິນບໍ່ ຢູ່ໆເຈົ້າໄປກັກລົດຂ້ອຍ ເຈົ້າບໍ່ແມ່ນຈະລາຈອນໄດ້ນີ້
เจ้าขอโทษจบเรื่อง
ເຈົ້າບໍ່ແມ່ນ ຈະລາຈອນ
มาเลย ไม่ต้องเสียเวลา
ໂອ້ຍ ເຈົ້ານີ້ເປັນຄົນຕ່າງປະເທດເດີ້
บ่ได้เขียว
ຮະ
บ่ได้เขียวเรื่องทางประเทศ
ເອົ້າ ເຈົ້າໄປຫັນໄປໄປ ໄປໄປຕັ້ງໜ້າຈະລາຈອນ ທຳໄມ
กฎ กฎ กฎหมายอยู่ลาวคือกันสำหรับทุกคน คนลาวคนทางประเทศคือกัน
ເອີ ອັນນັ້ນມັນໃຫ້ຫັນຈະລາຈອນມັນຕັດສິນໃຈ ບໍ່ແມ່ນເຈົ້າມີສິດຕັດສິນໃຈ ເອົາມາກະແຈຂ້ອຍ
บ่
ໂອ້ຍ ທ້າວນີ້ເກີດມາບໍ່ເຄີຍເຫັນເວີຍ ຝຣັ່ງມາຕັ້ງໜ້າຈະລາຈອນເມືອງລາວນີ້ ຢູ່ໆຂ້ອຍຂັບລົດຢູ່ໆດີໆ ໄປຖອນກະແຈຂອງຂ້ອຍ ເຫັນລົດຂ້ອຍບໍ່ມີປ້າຍທະບຽນ ຂ້ອຍກຳລັງຊື້ໃໝ່ໆ ເຂົ້າໃຈບໍ່ ຂ້ອຍບໍ່ມີເງິນຄືເຈົ້າໄປ ຫາທ່ຽວ
เราวางทางโทวางทางโทษ
ຂ້ອຍລົມເຖື່ອງເລື່ອງໂທລະສັບ ເລື່ອງຂອງຂ້ອຍບໍ່ ກ່ຽວ ກັບເຈົ້າ
เจ้าบ่ได้ เจ้าบ่ได้เป็นคนอื่นเจ้าบ่ได้สนใจคนอื่นขับรถ
ເຈົ້າລອງໄໝ ເອົາເອົາກະແຈມາໄຂບໍ່ລົດຂ້ອຍ ເຈົ້າຕີກັນ ຄັນເຈົ້າຢາກຕີຫັ້ນ
ฮะ
ເຈົ້າໄຂບໍ່ລົດໃຫ້ຂ້ອຍແມ່
เจ้าว่าอย่างเมื่อกี้นี่
ເອີ ເອົາມາກະແຈລົດ ຂ້ອຍ
เจ้าว่า ว่าอย่างเมื่อกี้นี้เมื่อกี้
ເອົາມາ ກະແຈລົດຂ້ອຍເອງ
ค่อยที่ให้เวลาเจ้าขอโทษ
ເອົາມາ ເອົາມາ ຂ້ອຍຂໍໂທດ ເຈົ້າ ຢູ່ແລ້ວຕຳອິດ ຫັ້ນ
เจ้าขอโทษ รอขอโทษดีๆแบบนี้
ຂ້ອຍບໍ່ຕ້ອງເຮັດນະ ຂ້ອຍບໍ່ເຄີຍຖວາຍໃຜ ເຂົ້າໃຈ ບໍ່
เจ้าบ่อยากเห็นเนาะ
ບໍ່ເຄີຍຖວາຍໃຜ ຖ້າເຈົ້າຕາຍຂ້ອຍຈັ່ງຖວາຍ ແນວນັ້ນ
เนี่ยนี่อยู่ประเทศเราขอโทษเป็นแบบนี้บ่
ເອີ
ฮะเออเป็นอย่างเขาบ่เฮ็ดแบบนี้
ຂ້ອຍບໍ່ຢາກຖວາຍເຈົ້າ ເຈົ້າບໍ່ແມ່ນປະເພດ ຄົນໃຫ້ຂ້ອຍ ຖວາຍ
เป็นอย่างค่อย ค่อยอายุหลายกว่าเจ้าเจ้าต้องให้เกียรติค่อย
ຮູ້ ຢູ່ ແຕ່ ວ່າ
อันนี้เป็นประเทศนี่เป็น
ເຈົ້າເປັນຄົນ ດີ ຂ້ອຍຈັ່ງ ຖວາຍ ແນວນັ້ນ ເຈົ້າບໍ່ແມ່ນຄົນດີ ຄັນເຈົ້າຄົນດີຂ້ອຍຖວາຍ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ເຈົ້າບໍ່ແມ່ນ ຄົນດີ
เป็น เป็นเรื่องของประเทศลาว ค่อยเป็นคนบ่ดีแล้วก็เป็นคนบ้าแห้งเหรอ
ບໍ່ ດີແລ້ວ ເຈົ້າຫັ້ນຢູ່ໆໄປຖອນກະແຈລົດຂອງຂ້ອຍເອງ ບໍ່ແມ່ນເຈົ້າເປັນບໍ່ແມ່ນຈະລາຈອນ ເຈົ້າເປັນຈະລາຈອນເປັນຕຳຫຼວດ ເອີ ຂ້ອຍຊິຍອມຮັບ ອັນນີ້ເຈົ້າເປັນປະຊາຊົນຄືກັນກັບຂ້ອຍນີ້ ໄປຖອນກະແຈລົດຂ້ອຍ ເປັນໄປໄດ້ບໍ່
ถ้า
ເອົາມາ ກະແຈ ມາ
นี่นี่นี่ นี่นี่สมมติว่าเจ้ากำลังฆ่าฆ่าเด็กน้อย สมมติว่าเจ้ากำลังฆ่าเด็กน้อย
ເອົາກະແຈ ມາ ເອົາ ກະແຈຄືນ ມາ
เจ้าแล้วก็ค่อยค่อยไปบริพันธ์ตำรวจเจ้าที่
ເອົາກະແຈຄືນມາໃຫ້ຂ້ອຍ ໂອ້ຍ ຖ້າວ່າອັນນີ້ຈະເບິ່ງແນ່ ນີ້ນີ້ນີ້ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນນີ້ຄຸນນີ້ຫັ້ນ ເລື່ອງຂອງຕົວເອງ ກວນນີ້ບໍ່ໝົດໄປຫາກວນຜູ້ອື່ນນີ້ ໄປຕັ້ງໜ້າຈະລາຈອນເມືອງລາວເຮົານີ້ ຈະເບິ່ງນີ້ ເອົາມາ ເອີ ຈະລາຈອນມາກະຢາ ຕຳຫຼວດມາກະຢາ ຈະເບິ່ງນີ້ ເພິ່ນໂດຍທຸກໄດ້ນີ້ ເພິ່ນໂດຍທຸກຈະລາຈອນເຮົາໄດ້ນີ້
เรา เราบ่เก่งนะ
ບໍ່ເກັ່ງກໍຊ່າງຂ້ອຍນະ ຂ້ອຍກຳລັງຂັບລົດດີໆ ຢູ່ ເຈົ້າໄປຖອນກະແຈຂ້ອຍໄປເຮັດ ຫຍັງ
เรา เจ้าเจ้าคิดว่าค่อยเป็นคนบ้าเหรอ
ກໍເລື່ອງຂອງເຈົ້າ
เจ้าต้องเบิ่งตัวเองเนาะ
ເຈົ້າເປັນບ້າຫຼືບໍ່ບ້າຂ້ອຍຊິຮູ້ໄດ້ຈັ່ງໃດ
ตัวเอง
ເອົາມາກະແຈລົດໃຫ້ຂ້ອຍ ຂ້ອຍຊິໄປວຽກຂ້ອຍ ນີ້
เจ้าขอโทษก่อนแค่นั้น
ເອົາ ຂ້ອຍຍັງວ່າຂໍໂທດເຈົ້າ ຂ້ອຍວ່າ
ขอโทษแบบนี้
ຂໍແນວໃດ
ขอโทษแบบนี้
ຂ້ອຍເຮັດຜິດເຈົ້າຫວາ ຂ້ອຍເຮັດຜິດກັບເຈົ້າຫວາ
ຂ້ອຍເຈົ້າຂໍໂທດແບບນັ້ນກັບຂ້ອຍແລ້ວກໍໄປທີ່ໃຫ້ກຸນແຈ
ຂ້ອຍຍັງວ່າຢູ່ คนที่หันดีข่อยสิเคารพนับถือ แต่ว่าเจ้าอยู่ๆมาหันดึงกระเจของข่อยหมดรถข่อยเองนี่ข่อยบ่จักสิ
บ่ค่อยค่อยค่อยพยายามจับคนขับรถบ่ดีแค่นั้น
เอา
ค่อยคิดว่าดีสำหรับทุกคน
ตัวนั้นตัวนั้นมันบ่ดีดอก
ค่อยคิดว่า ค่อยคิดคิดว่าดีค่อยเฮ็ดดีสำหรับทุกคน
ถ้าว่าเจ้าเป็นจราจรข่อยยอมรับอันนี้เจ้าเป็นประชาชนเจ้าเป็นคนต่างประเทศ
เจ้าบ่ได้ เจ้าบ่ได้สนใจเจ้าบ่ได้สนใจคนอื่น เจ้าเห็นแต่ตัวอย่างนี้
บ่แม่นบ่สนใจคนอื่นข่อยนี่
เจ้าขับรถบ่ดี
บ่ดีแบบใดข่อยขี่ทางข้างถนนอยู่
ขับรถเวลาทางโทรศัพท์ว่าทางโทรศัพท์ผิดกฎหมาย
เอ้า ฮูอยู่แต่
เรื่องเป็นเรื่องความปลอดภัยเรื่องชีวิตคนอื่นอย่างนี้บ่แม่นเรื่อง
เอามากระเจข่อยนะ
บ่แม่นชีวิตของเจ้าตัวเอง
อย่าสิเอาหลายนะเอาละเอามากระเจแล้วใบไผ่ใบมันนะโอ้ยเนาะข่อยเกิดมาศาสตร์ข่อยเศร้าหกเจ็ดปีบ่เคยเห็นแบบนี้จักเถื่อข่อยกำลังขี่รถดีๆนะอ้ายลมโทรศัพท์น้อยนึงก็ไปดึงกระเจข่อยไปด่าข่อยเซย
เจ้าเป็นคนเวียดบ่
ก็เรื่องของข่อย
คนเวียด
เอามาเอามากระเจข่อย
เจ้าอยู่นี่ดนกว่าเจ้า
ก็ยาก็ยาเจ้า
เจ้าเจ้าหกเจ็ดปี
เศร้าหกเจ็ดยังตกข่อยเกิดอยู่นี้
ค่อยค่อยมาก่อนนั้น
ก็เรื่องเจ้าข่อยบ่สนหากเจ้าเฮ็ดแนวนี้มันบ่ถูกนะ
เจ้าว่าเรื่องคนต่างประเทศค่อยบ่ฮู้เจ้าบ่ฮู้ค่อยเป็นไผ
เจ้าบ่เฮ็ดเจ้าเฮ็ดแนวนี้มันบ่ถูกนะอยู่ๆจะไปถอนรถข่อยไป เอากระเจมาให้ข่อยติ
เจ้าสิขอบใจบ่
ขอบใจแล้วเว้ยเออไปไผเด้อไปมันเด้อ
เอ้ยว่าแบบนั้น
ฮะ
เขาอยากตีเจ้านักๆเนาะฮู้
หัวอยากตีก็ตีติ
ฮู้บ่ บ่
นี่
ผิดผิดกฎหมาย
นี่อยากตีก็ตีติหน้านี่ต่อยแม่
อยากแต่ผิดกฎหมาย
เออคันบ่ผิดกฎหมายข่อยยิงเจ้าแต่เหิงแล้ว เด้อนี่เด้อเจ้าอยากตีข่อยก็ตีให้เจ้าเบิ่งเด้อยินหวะ
เขาอยากตีเจ้าบอก
ฮะอยากตีข่อยก็ตีให้เจ้าเบิ่งหวะ
บ่ผิดกฎหมายผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายเฮ็ดได้หยังรถข่อยกำลังขี่จะถอนกระเจไปเฮ็ดหยังเจ้าหันหนีซะเจ้าหันข่อยต่อยให้เจ้าโลดข่อยบ่ย้านเจ้า
นั่น บ่ ค่อยให้ ค่อยให้เจ้าค่อยให้เจ้า
ไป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 ข่อยเฮ็ดเจ้าโลดจะข่อยบ่ย้านเจ้าดอก
เขาขับรถผิดกฎหมาย หลังเนาะคือจะเอาโทรศัพท์ไป
เอาแม่เอาแม่เฮ้ยถามว่าเกิดมาบ่เคยเห็นไอ้เหี้ย